อ่าต่อใช้เสียงได้เต็มที่ถูกต้อง ตอนนี้เสียงหนูมันได้ใช้แล้วเนี่ยหนูหนูมีความสุขมากตอนเนี้ย เออ super fan สวัสดีครับพี่ซู S U สวัสดีค่ะสา안녕ขอบคุณใจคุณ Thank you for the orange heart Thank you for the orange heart guys Thank you everybody ขอบคุณค่ะ감사합니다 감사합니다 여러분 안녕하세요 ป้าหายเหงาถูกต้องป้าหายเหงาตุ๊กตาหมีน่ารักจัง Thank you มากมากอยู่มาก Thank you ขอบคุณมากๆค่ะพี่การสวัสดีค่ะขอบคุณใจส้มกันนี้เหรอ我不是中国人 I'm not Chinese 안녕하세요 Remember Korean 안녕하세요 Good girl Good girl เก็บกดใช่ไหมคะลูกไม่ได้เก็บกดค่ะ คือปกติหนูหนูก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะหนูไม่ได้แบบไม่เก็บกดหรืออะไรนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะที่รักเขาเป็นคนน่ารักเรียบร้อยเหมือนผ้าที่พับไว้ แบบนี้ค่ะ นั่นแหละหนู และแล้วเสียงกบที่คิดถึงก็กำลังจะกลับมา กบไม่กลับมาแล้วมันหน้าหนาวแล้วมันเข้าไปในอยู่ในตุ่มของมันแล้วมันก็ไปนอนแล้วค่ะ ให้มันจำศีลนะคะ เออ เรียบร้อยพูดน้อยที่กระเบื้องหลังคาแตก <laughs> น้องต้องเข้าใจพี่นิดนึงนะว่าพี่เป็นกุลสตรีโคเรีย นะน้องนะ เออ พี่เป็นกุลสตรีโคเรียสวัสดีพี่ เจ พี ครับ 안녕ป๊าป๊า 안녕 아빠 왔어 สวัสดีค่ะ 안녕하세요. 저는 지우입니다. Your Korean so bad. 지우, I love you, but your Korean so bad. I don't like your Google. Korea ดอง หน้าพี่ดูเค็มขนาดนั้นเลยเหรอลูก หน้าฮาน่าดูเค็มขนาดนั้นเลยเหรอ โคเรียดองอ้วตอไม่ชอบกินชาเย็น งั้นเราชื่อไมไมเบาหวานแล้วกัน ถ้าพี่จะเป็นโคเรียดองอ่ะเราก็ไมเบาหวานป้าใช่ป๊าป๊ามาค่ะมาไหม เสียงที่คิดถึงมาแล้ว เสียงมาแล้ว เสียงกลับมาแล้วได้คุยกับทุกคนในเวเสียงที่ปกติแล้วในไง เป็นยังไงล่ะ energy กลับมาเฟียวฟ้าวเออเฟียวฟ้าวมาพาแกรู้สึกใส่ชุดตัวนี้แล้วมันมีความแบบ น้องตักกะแตนซาฮุลงงานเย็บผ้ามากเลย เออ สอนป๊าป๊าส่งใจส้มหน่อยค่ะ ไม่สอนค่ะ ไม่ต้องส่งค่ะ เต็มคาราเบลไปเลยลูก โอ้เต็มที่อยู่แล้วทุกคน Thank you for the tap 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 the screen everybody สอนป๊าส่งใจส้มไม่สอน ใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยพ่ออ่ะ มีความตัดอ้อยเบาๆแรงนะ พี คิว แรงนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าไหมครับ พี่จะเล่าเรื่องอะไรดี พี่คิดก่อน อืม พี่ไปไต้หวันมา พี่รู้สึกว่าไต้หวันเนี่ย มันไม่มีอะไรให้เล่าเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนประเทศไทย มันมีความคล้ายๆประเทศไทย มันมีความที่ลุงคนขับแท็กซี่ก็ชอบเล่าเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาติ ประวัติศาสตร์ประเทศประเทศไต้หวัน เหมือนที่พี่ขึ้นรถแท็กซี่ประเทศไทยเขาก็จะพูดตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตรอห้ารอเก้า อะไรต่างๆนานาเหมือนกัน นึกว่าตัดอ้อย เอาเลย เอาที่สะดวก จะให้ไปตัดอ้อยก็ตัดงั้นน่ะ โธ่ เออ คนเรามันก็อย่างนี้แหละ เซลแต่เรื่องชุดอะไรคือไต้หวันนะที่หนูไปมานะหนูรู้สึกว่า สิบวันที่ผ่านมาเนี่ย หนูนี่คือ ถ้าหนูเป็นกระถางต้นไม้แล้วหนูเป็นเมล็ด หรือหนูเป็นหนูเป็นถั่วแดงที่ถูกฝังอยู่ในดินน่ะป่านนี้หนูคงโตโตได้ดีมากเพราะว่าฝนตกทุกวัน หนูคงงอกเงย อารามกลายเป็นต้นโพ คือแบบ โอ้โห ฝนหนูมากับฝนฝนมาทุกวัน คือแบบสุดจริง สุดมากจริงๆ พี่พูดจีนให้ฟังหน่อยค่ะ เปาวุ้นจิ้นชอบกินไก่เตาสงตั้งชอบชอบกินโฮเลย เซรามุนตาเลย ภาษาจีนน้อง เอ่อ你好老公老公你有钱吗 <laughs> หนูเอาไปใช้นะลูก ส่งของเปรี้ยวไปให้ทานเพิ่มได้ไหมครับ พี่ทรี handsome พี่จะไม่ handsome ก็วันนี้นี่แหละ จะมาส่งของเปรี้ยวอะไร บ้าเปล่า พี่ พี่จะมันอะไรกับหนู พี่เห็นหนูทรมานแล้วพี่ก็ไม่หยุดนะตะลิงปิงกับมะนาวแค่นั้นก็ว่าเข็ดแล้วจะเอาอีก ชอบตอนทานมากๆ พี่ทรี handsome พี่จะไม่ handsome ก็เพราะวันนี้นี่แหละ ไม่น่ารักเลย แต่ละคน โอ้ ทำให้หนูเครียด ชีวิต ไม่ต้องเลย เออ ตุ๊กตาหงุดหงิดใคร ตุ๊กตาใครหงุดหงิด ไม่มี ไม่มีตุ๊กตาใครหงุดหงิด ไม่มี มัดผมดีปะ ไม่อะมัดผมเราจะเมน มัดผมเราจะเหมือนลูกผู้ชาย ใส่เดียวปะครับ น้อง ตัวตัวได้นะน้อง มาเปล่าน้องมันเมนเกินไม่ได้ออก เธอไงอะไร วันนี้คลื่นผมสวยหน้าโชว์ คลื่นผม วันนี้คลื่นผมสวย หนูอนุรักษ์ไทยนะหนูไม่ใช้คำว่าลอนนะหนูไม่ใช้คำว่าเวฟ หนูจะใช้คำว่าคลื่น หนูหนูหนูอนุอนุรักษ์ภาษาไทยนะเป็นสิทธิ์ของเป็นสิทธิ์เอกของสุนทรภู่ คลื่นผมสวยหนูพี่ชอบว่ะ โอ้โห แม่เป็นพี่เป็นสุนทรภู่นะพี่ตื่นมาจากขุมศพพี่แล้วพี่จะมาให้รางวัลหนูก่อนเอาจริงๆวันนี้คลื่นผมสวยฮ่อ แม่คิดดูแล้วหนูแต่งตัวเหมือนแคดดี้ ไม่ใช่ จะให้หนูเป็นแคดดี้ได้ยังไงแม่รัตนา แม่รัตนาหนูไม่ได้อยากเป็นแคดดี้ เอ้ย แต่ละคนน่ะ